สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เวฟหนึ่งสองห้าไอประกอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะพามาฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเสียงคันนี้ก่อนแล้วจะพาไปดูคันที่เหลือนะ ตัวนี้นะ ผมไม่ได้ทำนะ แต่เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน เนี่ยท้ายเป็นระบบ อย่างนี้นะครับเป็นแบบ แบบรถแข่งนะครับเขาจะถอดเครื่องอำนวยความสะดวกออกหมดนะครับ ตัวนี้ลูกเดิมนะครับลูกเดิมไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไงล่ะ อ้าว ติดแล้วติดแล้วนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องก่อน ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆนะครับเครื่องเงียบกิ๊บนะครับ ลูกไซส์ร้อยห้าสิบนะครับทุกอย่างเดิมนะครับ ข้างนอกเหมือนซิ่งแต่ข้างในเดิมๆนะครับ คันนี้นะครับ เป็นเสื้อลมแต่ฝาสูบโกงยางแรงนะครับ ที่ผมลงไปในคลิปสั้นนะครับที่ผมขัดฝาสูบตอน เอ่อตอนกลางคืนน่ะนะครับ เนี่ย โกงยางแรงเลยนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะ เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ รถน้ำนะครับเป็นรถเสื้อลมแต่ว่าฝาสูบแบบ มันโกงได้ครับผมเข้าใจว่าความร้อนมันทำให้โกงได้แต่ว่ามันไม่น่าจะโกงแรงขนาดนั้นนะครับตัวนี้โกงบิดอย่างแรงเลยนะครับ ผมใส่อยู่นานเลยนะ ถึงหายนะครับ เสียงดังเพราะดีนะครับ ก็ มีแถมให้หลายอย่างอยู่นะมีน็อต น็อตไอเสียน็อตเสาไอเสียรูดข้างหนึ่งก็แถมให้นะครับ คือเราประเมินแค่ส่วนนี้แต่เรา ตรงนั้นเราแถมให้เลยนะครับ นี่ เดินเบาเพราะๆนะครับ เดินเบานิ่มๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบ ชุดสีบังลมแล้วก็จะส่งงานนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะครับคลิปนี้ไม่ยาวนะครับให้ดูให้ฟังเสียงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เขาทำมาเองนะครับ นี่เป็นคอ มีโอฟิโนนะครับ คอลีดตัวนี้เป็นท่อหม้อน้ำนะครับ เออก็ สังเกตตรงนี้นะ มันจะมีการหายใจนะครับ ตัวนี้ก็ใหม่นะครับ ตัวดันโซ่ ไม่ใช่แบบเกลียวหมุนแล้วนะ เป็นแบบสปริงดันเลยนะครับ อ่ะ ผ่านนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน ดับต้องดับอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาขี่ได้ยังไง อ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ เจ้า Wave หนึ่งสองห้าแดงนะครับ เสียงเครื่องเงียบกริบนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาใช้ยาวๆนะครับ อ่ะ ไปแล้วครับ พบกันใน คลิปต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ